พี่พีพูดถึง fan meet ที่มันจะเกิดขึ้นเป็น
แฟนมีตค่ะ
จะถึงใกล้จะกดบัตรกันแล้วแฟน
ยังไงความพิเศษ
ตื่นเต้นมากครับผม
คลับลุ้นกันมาก
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้จัดเป็นพีพีกฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับผม Lit and Glitter ครับ ที่Paragon Hall ครับผม ก็เริ่มขายบัตรจริงๆ วันที่ 28 เดือนนี้ครับ
ทำไมเราเลือกธีมเป็นธีมนี้เป็นธีม glitter
คือจริงๆเราคิดกันหลายรอบมากว่าเราจะมาตีมอะไรกันเราคิดแบบไปไกลมากๆอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆแบบเหมือนเราก็มองสะท้อนกลับมาว่าจริงๆแล้วแฟนมิตครั้งเนี้ยเราอยากทำให้ใครเราพี่เลยรู้สึกว่าโอเคโจทย์มันมาอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแฟนมิตครั้งเนี้ยพี่ตั้งใจทำให้แฟนๆทุกคนเลยจริงๆคือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราไปแต่ละงานแต่ละงานบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เหมือนแบบเราอยากให้เขามาเจอเราจริงๆแล้วก็สะท้อนมุมมองความเป็นตัวเราจริงๆออกไปด้วยครับในแฟนมีตครั้งนี้ก็เลยเป็น Lit and Glitter เพราะว่าตัวจริงๆ Glitter เนี่ยมันก็จะมีความ bright มีความ shining ใช่ไหมครับผมแต่จริงๆมันคือการที่แสงอะมันสะท้อนกับไอตัว glitter ตรงนั้นมันก็เลยสะท้อนกลับออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความสุขที่เราก็ได้รับมาแล้วก็เราก็ได้ return กลับไปให้ทุกคนด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ใน part ของโชว์มันหนักหน่วงแค่ไหนที่มันจะต้องวางยังไง
ต้องเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนอยู่พอสมควรครับผมเป็นอยู่ภายใต้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับเราก็ต้องดูแบบหลายส่วนหลายอย่างด้วยทั้ง production ทั้งตัวสถานที่ทั้งตัวคอนเซปต์งานแล้วก็ตัวแบบอะไรต่างๆในงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็เราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆครั้งเนี้ยเราอยากจะพยายามยัดทุกอย่างใส่ทุกอย่างแบบให้มันแบบจัดเต็มไปเลยทีเดียวครับ
กี่ชั่วโมงครับ
จัดเต็ม
อะไรนะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณ18ชั่วโมง
อ๋อครึ่งวันเลยนะ
<laughs> ประมาณกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่า
พี่
โชว์ยังไง
เรามี research จากแฟนๆไหมว่าเขาอยากเห็นอะไรในบนเวที
เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา
เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา อันนี้ก็ไม่รู้แฟนๆตรงนี้บอกหน่อยสิ อยากเห็นอะไรครับ อยากเห็นหนูเฉยๆ ก็ทั้งโชว์ก็จะเป็น
แค่พีพีมายืนเฉยๆได้แล้วล่ะ
พีพีมายืนแล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ
เออ
ไม่ที่จริงหลายๆอย่างเนี่ยแหละครับผมมีอะไรใหม่ๆมีเซอร์ไพรส์เต็มเลยครับในนั้น
นับโชว์ถ้วนไหมครับพีพีค่ะ
นับโชว์ถ้วนไหม
นับหรือพอครับ
ที่มันจริงๆมันมีหลาย part มากในโชว์ครับผมอยากให้รอติดตามดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรา spoil ไปมันก็จะไม่สนุกแล้ว
หลายคนคาด
อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนคาดหวังก็คือเรื่องชุด
เออทีมเสื้อผ้า
มันจะ
เรื่องนี้มั่นใจแน่นอน
คือเตรียมไว้ก่อนหน้า
เตรียม
เรื่อง
นั้นแล้ว
ระดม costume กี่คนนะ
พี่เตรียมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เตรียมไว้กี่ชุดคะ
ระดม costume กี่คนนะ
เราก็เราดูงานก่อนครับผมแบบรอดูแบบโชว์ที่มัน final มาแล้วจริงๆว่ามันเหมาะสมจะกี่ชุดแบบเพลงละชุดก็ไม่ไหวไง
อ่า
แต่ดูเราก็มี standby รอทุกชุดทุกเพลง
ก็พร้อมอยู่ครับผม
เออ
แต่ละชุดก็คือแฟนๆไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ก็ Lit and Glitter ก็อาจจะมีความวิงวิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเห็นความแซ่บเต็มที่
แซ่บไหมอันนี้รอดูดีกว่าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออจริงมันกดดันไหมล่ะคนคาดหวังเรื่องชุดแล้วอะไรอย่างงี้
เออคนอาจจะคาดหวังกับเราเยอะพี่
ก็กดดันไหมพี่ก็กดดันครับผมก็เหมือนหลายๆงานเราก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดด้วยครับผมสำหรับแบบเรื่อง costume เราก็ดูตามความเหมาะสมด้วยดูตามเพลงตามสิ่งที่เราต้องสื่อสารในโชว์นั้นๆด้วยครับผมก็อาจจะมีแซบบ้างน่ารักบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปนๆกันไปครับ
อย่างพอจะจัด fan meet เรามีคิดไหมว่าจะต้องเตรียม standby ไว้สัก10ชุดดีกว่าเผื่อไว้
10ชุด10ชุด
ไม่พอ
อุ้ย
หรือเกิน
น้อยไป
เกินแล้ว10ชุดก็เกินแล้วปกติก็เปลี่ยนแบบ5-6ชุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คืองานอีเวนต์นะ
อันนี้คือต่อเพลงนะฮะหกชุด
ครับผมก็จริงๆก็แบบเตรียมไว้พอสมควรครับ
อ่ะแล้วใน part ของเพลงล่ะ
อ่า
มันจะต้องแค่ไหนนอกจากเพลงเราแล้วเพลงอื่นที่เราจะเลือกมา
คุยกับพี่เบลยัง
เพลงใช่ไหมครับก็เรื่องเพลงก็เป็นเรื่องที่แบบเลือกยากอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆมันมีหลายๆ part มากแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชว์ด้วยว่าจริงๆแล้วเรากำลังโชว์อะไรอยู่เรากำลังแบบ จะต้องการสื่อสารอะไรเหมือนที่พี่บอกอะไรเงี้ยครับผมก็ เพลงเยอะพอสมควรครับแบบเยอะเยอะเลยแล้วก็ที่จริงมีแบบมี special guest ด้วย
จะถามเรื่อง guest พอดีกี่คน guest ครั้งนี้กี่คนที่คิดว่าจะต้องแบบเชิญบนเวที
เออ เตรียมไว้กี่ เตรียมไว้กี่ร้อยคนคะ
บอกได้ไหมอ่ะ
อ่า
บอกไม่ได้
หรือว่าคนที่เรา
เอาจำนวนคนไงจำนวน
เอาเป็นจำนวนคนได้ไหม
จำนวนคนจำนวนคน
เฉยอ่ะจำนวนคนกี่
จำนวนคน
สี่สามสี่คน
หรือว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนนั้น หรือว่าเรารู้
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนพิเศษ มันเพราะว่า special guest ไง ครับผม
หลายคนกลัวกดบัตรไม่ทันเนี่ย
ทานพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยพี่
เสียงอ่ะ
เขาต้องการบัตรเธอ
จริงๆกังวลไหมว่าถ้ามันแบบแป๊บเดียวหมดแล้วมันจะต้องเพิ่มรอบ
เออต้องเพิ่ม
มันต้องเพิ่มรอบ
หรือไงเรา
รอบหรือว่า
ไหม
standby แค่ไหน
อะไรเงี้ย เออ standby รอบสองไหม
ก็ถ้าสมมุติหมดจริงๆก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรอบครับ
ก็พร้อม standby อยู่แล้วใช่ไหมถ้าต้องเพิ่ม
standby รอแล้ว สตรีมมิ่งเหรอครับผมจริงๆยังไม่ได้
อ่า
final กันที่จริงรอติดตามดีกว่าครับอยากพูดแบบให้มันเคลียร์ไปเลยทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวเราแบบ
มีแถลง
ถ้าเราใช่เดี๋ยวเราแถลงผ่านตัวโซเชียลมีเดียของทางพีพีกฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
มันมีบัตรราคาพิเศษด้วยมีความพิเศษยังไงบัตรราคาพิเศษ
อยากให้อธิบายตรงนั้น
โอ้จริงๆตัวบัตรราคาพิเศษเนี่ยเราตั้งใจทำกันมากเราคุยกันหลายรอบมากเรื่องบัตรราคาแบบบัตรพิเศษเนี้ยนะครับผมจริงๆมันมีทั้งเป็น Special Box Set ที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นของที่ตัว PMP ยังอยากได้เลยจริงๆมัน box set เนี้ยมันเหมือน เป็น box set ที่ไม่มีขายด้วยนะครับใน
อ่า
merchandise ในงานอะไรเงี้ยก็จะไม่มีขาย box set นี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือความพิเศษจริงๆที่ทุกคนจะได้ไปด้วยครับผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในตรงนั้นที่เราประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ครับว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
อืม
จริงพี่รู้สึกไงว่ามีข่าวมันก็มีข่าวมาว่าแบบโหแพงจังเลยแพงมากเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นดราม่าโซนสีทอง
เออ
ดราม่าโทนสีทองก็จริงๆอยากก็เราตั้งใจจริงๆแบบอยากให้ทุกคนรอไปดูจริงๆครับผมก็ ยังไง คือจริงๆพี่รู้สึกว่าเราคุยกันหลายรอบจริงๆในงานอะไรอย่างเงี้ยกับสำหรับทีมงานเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า รอติดตามดูจริงๆในโชว์ดีกว่าครับผมแล้วก็ของพิเศษต่างๆที่เราให้อย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจทำจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าตัวพีเองพีก็ สำหรับแฟนมีตครั้งเนี้ยเราพยายามมากๆเราใส่ทุกอย่างลงไปจริงๆครับผม
มันมีความคุ้มค่าแน่นอนแน่ใช่ไหมพีพี
อย่างจริง
คุ้มค่าแน่นอนไหม มันขึ้นอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแล้วแต่คนดูอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบคุ้มไหมไม่คุ้มไหมอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่สำหรับเราเราเต็มที่มากๆครับ
พี่ตกใจดราม่ามันที่เกิดขึ้นครับพี่
ดราม่าเรื่
เรื่อง
เรื่อง
องบัตร
บัตร
บัตรโซนสีทอง
ใช่ไหมครับ ก็จริงๆพี่ว่าก็มันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แบบ มันก็เป็นมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หรือเราเตรียมพร้อมที่จะรับดราม่านี้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่
เอาจริงๆหนูก็ไม่เตรียมพร้อมจะรับดราม่าอะไรทั้งสิ้นนี้
ๆเออ
<laughs> หนูก็ไม่เตรียมพร้อมนะพี่แต่ว่าจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็จริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้กันครับ
แต่คนที่อยู่ตรงโซนสีทองก็คือจะได้เต็มอิ่มกับความพิเศษที่เราจะ
มีคลิปอิ่มแน่นอนกับความพิเศษ
จุกจุก
ต้องเตรียม
เออจริง
มีกี่ที่มีกี่ที่
เยอะไหมฮะ
กี่ที่นั่ง
มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะ
เพราะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมข้างหน้านิดเดียวเอง
ใช่นิดเดียวเองเลยครับมีน้อยมากๆครับ
เขาตับตีแย่งชิงกันแล้วนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออ
เขาจะไปกันหรือเปล่า
อ่ะฝากแล้วกันค่ะจะขาย
ฝากโอเคโอเคแล้ว
บัตรละ
ครับผมก็วันที่ 28 มกราคมนี้นะครับผมก็จะขายแล้วนะครับสำหรับ พีพีกฤษฏ์ The First Fan Meeting Lit and Glitter นะครับผมที่ The Concert นะครับผมสามารถไปกดจองกันได้เลยครับ Dress Code เหรอครับผมเราประกาศ Dress Code ยังอ่ะ ยังไม่ได้ประกาศจริงๆใส่อะไรก็ได้ เออ